ค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้ก็พามาเก็บถั่วนะคะ ถั่วที่ปุ๊กปลูกไว้นะคะ วันนี้เก็บไปตำส้มตำได้แล้วนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็ออกเรื่อยๆนะคะ มีเพี้ยลงด้วยนะคะเนี่ยเพี้ย เห็นไหมเอ่ย เพี้ยลง เดี๋ยวต้องหาอะไรมาฉีดนะคะ น้ำยาอะไรเอ่ยผสม ปุ๊กก็ไม่ค่อยรู้ซะด้วย เปลือกไข่ เดี๋ยวทำสูตรขึ้นมาเองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ออกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บกัน นี่นะจ๊ะ ปลูกแบบตามธรรมชาตินะคะ แบบธรรมชาติ ปลูกทิ้งๆไว้นะคะ ถ้าเราดูแลหมั่นดูแลมันก็ได้กินนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เลื้อยลงกระดินเลย ฝักเขาก็ใหญ่มากนะคะ ค่ะ เสียดาย ลุงนี้เอามาปลูกเยอะๆก็ดีนี่นะคะ อันนี้เราก็มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เยอะเลยนะคะ โอ้โห เพี้ย เพี้ยเยอะเลย ทำไมมากินของปุ๊กเนี่ย ฝักก็ยาวนะคะ ฝักก็ยาวอยู่นะคะ แต่มีเพี้ยด้วยเนี่ย เพี้ยลง นี่นะคะ ฝักก็ยาว โอ้ยาวยาวเหมือนกัน ฟุตฝ่าเลยนะคะ ฝักมันนะคะ ตรงไหนอีก อันนี้ก็กองเลยนะคะ กองกับดินเลย นี่นะคะ ผีเสื้อ ผีเสื้อมาเข้ากล้องด้วย ผีเสื้อสีขาว เห็นไหมเอ่ย ไหนอะ มันออกแดดปุ๊บมองไม่เห็นอะ ไหนปุ๊กยังไม่เห็นตัวผีเสื้อเลย เห็นแต่ต้นหญ้า อ๋อ นี่ไง ผีเสื้อสวย ให้ถ่ายใกล้ๆด้วย สีขาวนะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ตัวเล็กนิดเดียว ค่ะ ไปแล้ว ก็นี้นะคะ ถั่วฝักยาว เก็บเลย เก็บเลยนะคะ เพี้ยลงเยอะ นี่นะโอ้โห เพี้ยลงเยอะมากเลย นี่ก็เพี้ย เดี๋ยวปุ๊กจะไปหาเห็ดโคนมีหรือเปล่าก็ไม่รู้พ่อได้มาอีกแล้วนะคะ ประมาณกิโลถึงเปล่าไม่รู้ น่าจะครึ่งกิโล นี่ค่ะ เราก็เก็บแล้ว ถูก นะคะ อันนี้เราก็เก็บ นี่นะคะ ทำไม ออกอีกเยอะเลย ต้นนี้ยังไม่มี โอ้นี่อีกฝักหนึ่ง เกือบหลง เกือบหลง นี่นะคะ ตรงนี้เราก็เก็บ ค่ะ อันนี้นะคะ